โอ้ เคยถ่าย เคยถ่ายแล้วลืมกด
ได้มีมติจัดขบวนแห่ แห่เทียนพรรษามาลงที่วัดทุ่งถาวรปีนี้ แต่ซึ่งขณะนี้ก็กำลังแห่เป็นรอบที่สองเนาะ
เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่
เห็น บ่ทันลืมกด บ่ทันลืมกด เออ
พร้อมด้วยคณะครูอาจารย์และนักเรียน มาร่วมในการแห่เทียนปีนี้ด้วย งดงามมาก สวยงามมาก นางรำจิตอาสาวัดทุ่งถาวรของเราจ้ะ
โอ้ย โซเฟอร์ โซเฟอร์ เฮ้ย มันน่ะกูลืมกด กูปล่อยมันยังออกสองรอบ มึงค่อยกดเอาทีเดียว ตายแล้วมีหนูนี่ เครื่องฮ้อนแดด แย่งมันด้วยครับ เสื้อสีฟ้านั่น ขอบคุณครับ โอ้ย พ้อกันแล้ว เดี๋ยวกันเอาต่อ ผม เอารอบที่สามนะครับ รอบที่สามขึ้นศาลานะครับ ท้ายๆ ตรงนี้ละ โอ้ย มินตาบ่ได้มาครับ นอนอยู่
ครบแล้วบ่เนี่ย
รอบที่สามขึ้น
ฮะ รอบสุดท้ายบ่
เออ ขึ้นนี่
ขึ้นพี่บ่ ขึ้นพี่นะครับ นายกครับ
นะครับ รอบที่สามนะครับ สองรอบเดียวครับ ไปอยู่บ่ดีมาก เออ ยากแท้
เอาบ่ได้นี่
ครับ ขอขอบคุณ ขอบคุณนะครับ ที่เขาบ่ได้รับชม บ่ทันได้ลงอยู่ เครื่องเสียงก็ยากคนนี่ขาเนาะ นะครับ ฝากไว้นะครับ งานเข้าพรรษานะครับ วัดทุ่งคำวันนะครับ วันนี้วันเดียวนะครับ จบวันนี้วันเดียว ขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับ และทั้งทีมงานนายกนะครับ สิลงทั้งเปียกกันหนึ่งสองยูทูบนะครับ ขอบคุณครับ หญิงสาวครับ มาจากวัดแพทย์ ตำบลแฮดครับ ใจแฮดครับ เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมลงไปก่อน ฮ้อนแดดซะเหลือเกิน ตาเนี่ย เมื่อลงมาได้นี่ เอาแล้วแต่ได้ตัวดูมาแล้วเดี๋ยว ฮะ รถจอดไว้
เพิ่นสิเอาลงอยู่บ่น่ะ
แอบไปก่อน
บ่น่ะ เพิ่นสิเอาลงอยู่บ่
อันนี้เทียนเอาลงแล้ว
เทียนเอาลงแล้วบ่
เออ
เอาลงตึง
เฮ้ย ก็จอดรถเขาจะเอาลงอยู่เนาะ ขอบคุณพ่อพรนะครับ เก่งการนะครับ ผู้ว่าการรู้ กับรถหนึ่งคันนะครับ ขบวนแห่ ยาวเลย ยาวเลย ครับ เรือคันนี้เป็นของเสี่ยวีระชัย มั่งคั่งครับ ถ้าผมจำไม่ผิด อีก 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 ยังไม่ ไอ้ ขอนั่งครับ เพิ่นเอารถไปจอดนะครับ นะครับ ขอบคุณอะไรครับ นะครับ เอาไปส่ำนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไปโหลดอยู่เฮียนนะครับ